ต่อมาตรงนี้อาจจะต้องมีเทคนิคนิดนึงนะครับทุกคน ตัวนี้คือก้านกดนะ เขาจะต้องมาติดตั้งที่เขี้ยวโถ ผมขอเพิ่มข้อควรระวังเลยนะครับ เขี้ยวโถตัวนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยถอดรื้อออกไปเพื่อไปล้างทำความสะอาดนะครับ อย่าให้เขี้ยวโถตัวนี้ชนขอบ หรือว่าชน วัสดุอะไรก็ช่างนะฮะ จะทำให้บิดเบี้ยวเนี่ย จะทำให้ตัวก้านกดค้างได้ พอค้างปุ๊บน้ำจะรั่วนะฮะทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันต่อครับ ก็วิธีการติดตั้งนะครับ ให้เราจับตัว ก้านกดแบบนี้ฮะ แล้วก็คล้องเข้ารูนี้นะ เขาจะมีร่องตรงนี้สองร่องนะครับตากล้องครับชัดๆนะ โดยที่ว่าไอ้ก้านเนี่ยสองข้างเนี่ยต้องเข้าไปในร่องนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วนิ้วของเรานิ้วนิ้วกลางตัวนี้ดันตรงนี้ขึ้นด้วยนะ ตอนเราติดตั้งเพื่อให้เขาติดตั้งได้ง่ายนี่ครับ เอาเสียบเข้ารูนี้นะ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่ดึงขึ้นอย่างนี้ นี่ นี่ครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เข้าทั้งซ้ายทั้งขวาเสร็จแล้วเราต้องกด test หนึ่ง สอง สาม เช็คชัวร์ไม่มีค้าง อันนี้คือสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวเราทำเหมือนกันหนึ่ง สอง